มันจะเป็นผงสำเร็จรูปนะทุกคน ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ใส่ไปพอประมาณนะครับ วันนี้ผมใช้ตัวอกไก่ ก็ใส่ไปแล้วประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวอกไก่ใช้ประมาณ 3 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าทุกคน ข้างซองมันบอกว่าให้เราหมักไว้ 30 นาทีนะครับ เราจะคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างในตัวหม้ออบลมร้อนเรานะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่ตัวพริกและกระเทียมนะเพื่อนๆพริกจินดาแดงนะครับ ผมจะตามด้วยตัวผงชูรสนิดนึงนะครับ จะใส่ไปเลยนะทุกคน เวลาเราโขลกมันจะได้ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวน้ำตาลนะครับ วันนี้มาพร้อมสายลมครับ ลมแรงมากที่บ้านนู่น ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าพายุมันจะเข้านะครับ ตอนนี้ตัวไก่ของเราที่หมักไว้ผมเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนแล้วครับ ประมาณ 10 นาทีแล้วมันยังไม่ได้นะครับ ทำต่ออีก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสีสันมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวขอตัวโขลกพริกกับกระเทียมแป๊บนึงนะครับ ต่อไปผมจะตามด้วยตัวน้ำมะนาวนะครับ แต่วันนี้ก็ใช้เป็นตัวกะปินะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ตำแตงใส่กะปินี่อร่อยเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ทานตัวปลาร้านะครับ และเบื่อตัวปูดองนะครับ ลองดูเพื่อนๆหอมอร่อยครับ ยิ่งใส่ตัวพริกจินดาลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเผ็ดนะครับแค่นี้กลิ่นก็มาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอชิมรสชาตินิดนึงนะครับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับ เดี๋ยวเพิ่มความเค็มโดยตัวน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวกะปิเรามีความเค็มอยู่แล้วทุกคน ต่อไปตามด้วยมะเขือเทศนะครับ กลิ่นหอมมากทุกคน แตงกวานะครับ วันนี้ใช้ประมาณ 4 ลูกทุกคน สับก็ไม่ได้เอาละเอียดมากนะครับ เป็นชิ้นแบบพอดีคำเวลาเราเคี้ยวมันก็แบบโดนชิ้นแตงกวาเวลาเคี้ยวมันแบบกึดกึดกึดทุกคน ตำง่ายมากครับ ตำแตงสูตรนี้ครับ ใส่กะปิ ความเปรี้ยวจากมะนาวนะครับ เพิ่มความเค็มด้วยตัวน้ำปลาเรานิดเดียวนะครับ ตัดหวานนะครับ ตำไปกลืนน้ำลายไปทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เอาประมาณนี้ครับ แตงกรอบๆอย่างเงี้ยครับ กล้องโฟกัสนะ จี๊ดจ๊าดเข้มข้นมากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวไก่นะครับ แล้วมาลองชิมกับตัวตำแตงของเรานะครับ ตอนนี้ตัวไก่ที่ผมเอาไปย่างไว้มันก็สุกเรียบร้อยนะครับ ใช้ประมาณ 20 นาทีทุกคน ฝนก็ตกแรงมากเลยครับ นี่เป็นตัวไก่ที่เราหมักไว้นะครับ แล้วก็ไปย่างในหม้ออบลมร้อนนะครับ มากินกับตำแตงกวาของเรานะครับ วันนี้ใช้เป็นตัวกะปินะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานตัวปลาร้าหรือว่าไม่ชอบทานตัวปูดองนะครับ ลองใช้ตัวกะปิดูครับ อร่อยเหมือนกันครับ แตงสับใหม่ๆนะเพื่อน กรอบมากครับ รสชาตินี่เพื่อนๆปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ เข้มข้นประมาณไหน เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวไก่แล้วนะครับ อกไก่ผมหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ไปเข้าเตาอบไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ มันก็จะออกมาสุกนุ่มพอดีนะครับ กินไปนี่แบบเผ็ดมากครับ พริกจินดาแดงของเรา มาลองตัวมะเขืออีกรอบนึงนะครับ ฝนตกแรงแล้วก็เลยต้องใช้ผ้าแทนนะวันนี้ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อร่อยมากครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ